สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม DoiTung แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เรื่องเด็กใหม่ภาคที่2 ตอนกำเนิดยูริเมื่อมิตรภาพต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด เนื้อเรื่องของ EP ที่ 4 จะเป็นอย่างไร มาฟังผมสปอยกันเลย 3 เดือนก่อนเจอแนนโนะ ยูริสาวปริศนาจาก EP ก่อนๆ เธอมีเพื่อนชื่อว่าทับทิมกับนาน่า ซึ่งทั้งสองมีฐานะที่แตกต่างจากยูริเป็นอย่างมาก คนในโรงเรียนชอบนินทาว่าทำไมทับทิมกับนาน่าจะต้องมาคบคนที่ฐานะอย่างยูริด้วย แต่ทับทิมกับนาน่าก็จะคอยออกโรงปกป้องเสมอ ซึ่งตรงนั้นแนนโนะก็ยืนแอบฟังอยู่ เมื่อมาถึงห้องทับทิมกับนาน่าก็ไล่แนนโนะให้ออกไป เพราะว่านี่เป็นที่ประจำของพวกเธอ แนนโนะบอกว่ายังเหลืออีกที่หนึ่งแต่พวกเธอไม่ยอม เพราะอีกที่จะเอาไว้วางกระเป๋า แนนโนะได้ขอเป็นเพื่อนด้วย นาน่าได้ยื่นข้อเสนอว่าถ้าแนนโนะแสดงความเป็นเพื่อนแท้ได้จะให้เข้ากลุ่ม ตัดมาช่วงสอบ แนนโนะได้ยื่นโพยให้ แต่นาน่าไม่รับ ช่วงพักกลางวัน นาน่าก็ต่อว่าแนนโนะบอกว่า กลุ่มของพวกเธอไม่นิยมทำอะไรแบบนั้นกัน แนนโนะบอกว่า เพื่อนแท้ก็ต้องช่วยเหลือกันทุกอย่าง แนนโนะจึงบอกว่า ก็เพราะเธอพวกเราเลยเกือบซวย พอพูดจบ ทับทิมกับนาน่าก็พูดลอยๆ หิวข้าวจังเลย ผลข้อสอบจนเมื่อยมือไปหมดแล้ว แล้วก็มองไปที่ยูริ ยูริจึงบอกว่า จะกินอะไรเดี๋ยวไปซื้อให้ ทั้งสองบอกว่าอยากกินข้าวมันไก่ ก่อนไป นาน่าได้ยื่นเงินให้ บอกว่าเราเลี้ยง เมื่อยูริซื้อมา นาน่าก็ขอเปลี่ยนน้ำจิ้ม ส่วนทับทิมก็ขอฟักเพิ่ม ทำให้ยูริต้องไปเปลี่ยนมาใหม่ ช่วงเวลาว่าง ทับทิมกับนาน่าก็มาไล่ที่จากมีน ทับทิมบอกว่าไอ้มีนมันมาอ่อยแฟนนาน่า เลยให้ยูริสร้างแอคหลุมไปถล่ม ทั้งสี่ก็มานั่งทวนข้อสอบกัน ซึ่งข้อสุดท้ายนาน่าเองตอบไม่เหมือนกับเพื่อน นาน่าจึงมองไปที่ยูริแล้วบ่นลอยๆว่าอยากเปลี่ยนข้อสอบจังเลย ยูริเองก็ไม่กล้า แนนโนะจึงเสนอช่วยเอง ทั้งสามก็แอบมองแนนโนะอยู่ด้านนอก หลังเลิกเรียน ทับทิมกับนาน่าก็รับแนนโนะเข้ากลุ่ม ที่บ้านของยูริเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆ ยูริเดินมาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม เพราะว่าเธอเพิ่งจะซื้อมือถือใหม่มา พอเงยหน้าขึ้นมา ก็เจอกับแนนโนะที่ยืนอยู่ตรงหน้า แนนโนะถามว่าเพื่อนแท้ของเธอคือการเป็นเบ๊งั้นหรอ ยูริปฏิเสธ เราเป็นเพื่อนกันต่างหาก แนนโนะบอกว่า เพื่อนที่คอยทำทุกอย่างให้โดยมีเงินเป็นของตอบแทนมันก็ไม่ต่างอะไรจากการเป็นลูกจ้างหรอก ยูริบอกว่าเป็นเบแล้วไง งานดีๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแนนโนะถามว่า เงินมันสำคัญกับเธอขนาดนั้นเลยเหรอ ยูริก็หันมาบอกว่าสำคัญสิแล้วก็เดินจากไปแนนโนะก็เดินตามยูริมาพอถึงห้อง ยูริก็เอามือถือมาให้แม่แม่ถามว่าไปเอาเงินมาจากไหนยูริจึงบอกว่าเพื่อนมันจ้างหนูติวข้อสอบแม่จะได้ไม่เหงาเวลาหนูไม่อยู่ทำให้แนนโนะรู้แล้วว่าทำไม ยูริถึงต้องการเงินยูริบอกว่าเราก็อยากได้เพื่อนแท้แต่เราอยู่ในที่แบบนี้ ฐานะแบบนี้ใครจะมาคบเราพวกคนรวยก็มองว่าเรา เป็นคนที่พวกเขาเอาไว้ทำทานเป็นเครื่องประดับที่ทำให้พวกเขาดูเป็นคนดีซึ่งทัพทีมกับนาน่าก็เหมือนคนรวยพวกนั้นถ้าวันหนึ่งเรารวยกว่าพวกนั้นขึ้นมา เราจะทำแบบพวกนั้นบ้างแนนโนะจึงบอกว่า ยูริเองก็ทำได้นะยูริก็ถามเงินเราก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่มีแต่แนนโนะก็มั่นใจว่าทำได้ ยูริมีสิ่งหนึ่งที่พวกเขากลัวยูริก็ถามว่าอะไร ความลับไงยูริ ยูริก็รู้ว่าพวกนั้นมีความลับอะไรกัน ยูริบอกว่าพวกนั้นเก็บอะไรบางอย่างไว้ในคอมที่บ้านของนาน่าแต่เราไม่เคยเข้าไปถึงเลย แนนโนะบอกว่าแค่ยูริดึงความสนใจพวกนั้นไว้ก็พอเดี๋ยวเธอจะเข้าไปเองเมื่อยูริกับแนนโนะมาปาร์ตี้ที่บ้านของนาน่าแนนโนะแกล้งทำน้ำหกแนนโนะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเสื้อมาเปลี่ยนให้เมื่อเข้ามาในห้องเปิดคอม ก็ไปเจอไฟล์ที่ชื่อว่ามีนพอจะกดไปดูไฟล์ที่ชื่อว่ายูริ ก็โดนวางยาสลบ พอฟื้นขึ้นมาก็เห็นทั้ง3คนยืนอยู่ตรงหน้า ยูริขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ นาน่าหันมาต่อว่ายูริว่าเธอจะขอโทษทุกคนที่เข้ามาในห้องนี้ไม่ได้นาน่าบอกว่าทั้งหมดมันเป็นแผนตั้งแต่รับนันโนะเข้ามาแกล้งทำให้เธอเป็นคนดีแป๊บหนึ่งสนุกดีไหมยูริเหรอจะหักหลังพวกเรามันเป็นหมาที่ซื่อสัตย์จะตาย แนนโนะก็เงยหน้าขึ้นมาพยายามที่จะปั่นหัวยูริหมาที่ซื่อสัตย์งั้นเหรอก็แค่คนโง่คนหนึ่งมากกว่าแล้วยูริล่ะอยากเป็นเจ้าของหมาบ้างไหมเดี๋ยวแนนโนะจะช่วยเอง อยู่ๆแนนโนะก็หัวเราะขึ้นมาแล้วบอกว่าไหนอ่ะคนที่จะมาข่มขืน ทัพทิมบอกว่า อย่ามาปากดีแนนโนะแนนโนะบอกว่า เอาหลักฐานเข้าข่าวไปหมดแล้วมีทั้งคลิปแล้วก็หลักฐานการโอนเงินที่มีชื่อทัพทิมนาน่าแล้วก็ยูริ อยากทำอะไรก็รีบทำระหว่างที่นาน่ากำลังโทรศัพท์ อยู่ๆแนนโนก็ครางขึ้นมาทับทิมกับนาน่าเริ่มโมโหบอกให้ยูริทำยังไงก็ได้ให้แนนโนเงียบ แต่ยูริทำไม่ลงนาน่ากับทับทิมเลยจัดการเองนาน่าได้ใช้เชิงเทียนทุบจนแนนโนแน่นิ่งไปแนนน่าบอกให้ยูริจัดการกับศพ แต่ยูริบอกว่าพวกมึงนั่นแหละที่ต้องจัดการเองกูมีหลักฐานว่าพวกมึงฆ่าคนก่อนที่จะเรียกผู้ชายสองคนมายูริบอกว่า ก่อนที่เราจะสนุกกันกูขอให้พวกมึงเก็บศพก่อน ทำให้เหมือนฆ่าตัวตายอย่างที่มึงพูด นาน่ากับทับทิมขอร้องว่ามึงต้องการเท่าไหร่1 ล้าน 10 ล้านยูริบอกว่าที่พวกมึงทำกับคนอื่นมันไม่นับเป็นราคาแต่ต้องแลกกับความเจ็บปวดแล้วก็หันไปบอกกับสองคนว่าพวกมึงจะทำกี่ครั้งก็ได้แต่ขอถ่ายคลิปเอาไว้นาน่ารีบบอกไม่ได้นะยูริก็สวนกลับไม่ได้นะเหมือนที่กูเคยพูดในวันนั้นแล้ววันนั้นมึงก็บอกว่าช่วยไม่ได้ว่ะมึงมันโง่เองก่อนที่จะสั่งให้จัดการนาน่ากับทับทิมยูริก็เดินมาหาแนนโนะ โทษทีนะ กูไม่ต้องการคนช่วยแต่กูต้องการเหยื่อกูต้องยอมเจ็บยอมทน เพื่อรอวันที่จะแก้แค้นเมื่อหันมาสองคนก็จับกดน้ำทันทีจนยูริแน่นิ่งไป สองคนนั้นก็เอากล้องกับโน้ตบุ๊กไป แนนโนะได้ตื่นขึ้นมาแนนโนะบอกว่า ท่านยูริไม่โง่ทุกอย่างคงน่าสนใจกว่านี้ ก่อนที่จะเดินออกไปแล้วยูริก็ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ก็จบแล้วนะครับสำหรับการสปอยซีรีส์เรื่องเด็กใหม่ภาคที่2 EP ที่4 ตอนกำเนิดยูริ ถ้าชอบการพากย์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้ว EP ที่ 5 จะเป็นอย่างไรคอยติดตามกันเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ